จ้าคลิปนี้มาติดตามเบิ่งว่าหลังเฮาให้ปุ๋ยแล้วก็ให้อาหารเสริมมันเป็นอะไรเนาะจ้า จ้าทุกคนมื้อนี้สไตล์คนสวนอยู่กับพริกฮอตแดงเนาะ อันกำลังสิเป็นชุดสองเนาะไอ้แต่ว่ามาเก่ามันยังบ่หมดแต่ว่าชุดสองออกมาขาวอยู่เนาะจ้ะดอกมันจะขาวเต็มอยู่ เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งเนาะจ้ะสำหรับพริกฮอต นี่เนาะ ถ้าเป็นชุดสองหลังให้ปุ๋ย จะขาวงามส่ำใดเนาะอันนี้ ดอกพริกเด้อจ้ะขาวๆนี่บ่แม่นดอกอันอื่นเนาะจ้ะนี่ พริกฮอตอยู่สวนข้างล่างนี้เนาะแต่ว่าหม้องนี้ เฮาเก็บแดงไปเมื่อกี้นี้มันเลยบ่เหลือแดงจักหน่วยเนาะแต่สังเกตเห็นว่า มันจะขาวๆนี่ จะเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเนาะจ้ะเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วเนาะ นี่เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วแต่ให้เบิ่งไกลกะ จะดก เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาให้ ถ้าเบิ่งใกล้กะจะดกแบบนี้เนาะจ้ะนี่ นี่ออกดอกดีเนาะกะหวังว่าอากาศจะอุ่นขึ้นมาให้มัน จับเนาะ แต่กะ มีธาตุ ซิงค์เนาะซิงค์หรือสังกะสีนะฉีดพ่นมันกะเฮ็ดให้เฮาเอ้ยเฮ็ดให้ไอ้พริกเนาะ ทน ร้อนทน หนาวได้เนาะจ้ะก็น่าจะติดเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะจะสังเกตว่าหมากหมากไอ้เนี่ยดอกมันแนมไปขาวๆเนาะ ก็เป็นชุดใหม่ขึ้นมารอแล้วทั้งที่ชุดเก่าก็ยังแดงเต็มอยู่เนาะจ้ะพุ่น ที่แนมไปขาวๆนั่นก็ ดอกมันแล้วก็มีมะเขือแดงพอได้ ให้เล่มอยู่เนาะนะนี่ จะสังเกตว่ามันจะขึ้นมาทันๆกันเนาะจ้ะสำหรับไอ้พริกอยู่สวนเฮาถ้าใส่ปุ๋ยอยู่ตลอดมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะมีทั้งไอ้หน่วยแดง หน่วยเขียวหน่วย ไอ้ ดอกเนาะแล้วก็หน่วยน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวเฮา มาเบิ่งว่าชุดที่สองมันแบบใดเนาะจ้ะนี่ อันนี้จะเป็นชุดที่สอง เริ่มแก่แล้วเพราะว่าหม้องนี้เนาะหม้องที่เฮาปลูกก่อนนี่ ที่เฮาว่าสามร่องม่วงกลางนี่เฮาปลูกก่อนหมู่เนาะมันก็ขึ้นชุดสองแล้วทั้งที่ชุดชุดแรกอะหน่วยหน่วยแดงก็ยังบ่หมดเนาะไอ้ สำหรับพริกมันก็มีหลายรุ่นเนาะจ้ะก็มีทั้ง ดอกมีทั้งแดง แล้วก็มีหน่วยพอเก็บเขียวแล้วก็ มีเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะสิให้เบิ่งไอ้พริกที่ ออกชุดสองเนาะสามร่องแถวนี้เนาะจ้ะอันเนี้ย อันนี้ออกออกชุดสองจนว่าแก่แล้วถ้าเราสิเก็บเขียวก็ สามารถเก็บได้เนาะจ้ะแต่ว่าบางหม้องก็มี หน่วยแดงแล้วสำหรับชุดสองเนาะ เหลืองๆนี่อันแนว ติดอันพวกแมงวันทองนะจ๊ะนี่ อันนี้จะเป็นชุดสองหมดเลยบ่แม่นว่าชุดแรกนะจ๊ะเพราะว่าหม้องนี้น่ะมันเก็บก่อนมันก็เลย เป็นชุดใหม่ขึ้นมาก่อนเนาะไอ้หมากงามที่กำลังเริ่มแบบเนี้ย ก็เป็นหมากงามของชุดสองนะจ๊ะบ่แม่นชุดแรกเด้ เพราะว่าหม้องนี้เราปลูกก่อนตั้งแต่เดือนมิถุนานะจ๊ะสามร่องแรกเนี่ย เพราะว่าเราจะปลูกขึ้นเทื่อละ เจ็ดร่องเนาะจ้ะหม้องกลางนี้ส่วนมากจะบ่ค่อยมีแดงแล้วจะมีแต่ หน่วยเขียวเนาะจ้ะ แล้วก็มีดอกแซมไปเรื่อยๆสำหรับดอกชุดสองเนาะ เนี่ยมองงั้นนะก็ยังเป็นหมากแดงของชุดที่หนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็เบิ่งสังเกตแนมไปจะขาวๆเนาะดอกมัน สำหรับสามข้องแรกที่เราปลูกก่อนเนาะ ช่วงนั้นจะปลูกทดลองว่าไอ้ปลูกยามฝนเนาะ มิถุนามันจะรอดบ่ เราก็ปลูกแค่สามร่องนี้เนาะ เบิ่งสามร่องนี้ มีหน่วยสุกหมดแล้วเนาะจ้ะสำหรับไอ้พริกชุดสอง นี่สังเกตว่ามันขึ้นเป็นชุดสองจนว่าสุกแล้วเนาะจ้ะ บ่แม่นชุดแรกเด้ชุดสองนี่ อันนี้ก็เป็นหมากงามของหึหัก <laughs> อันนี้ก็เป็นหมากงามของชุดสองเนาะจ้ะนี่ เนี่ยหมากงามของชุดสองสุกหมดแล้วเนาะ นี่อันนี้จะเป็นชุดสองทั้งหมดกำลังสุกเฉพาะแถวนี้เนาะจ้ะ นี่หนทางเก็บขายเนาะ ถ้าบำรุงมันเรื่อยๆก็จะบ่ได้หยุดเก็บเนาะจ้ะสำหรับพริก นี่เนาะจ้ะสำหรับพริกฮอตเนาะ ถ้าเราดูแลดีๆ มันก็จะออกดอกมาเรื่อยๆให้เราไอ้ได้เก็บผลผลิตขายเนาะ เบิ่งสังเกตว่านี่ ดอกทั้งหมดเนาะจ้ะสำหรับดอกพริกเนี่ยสังเกตค่อยไปขาวๆเนาะ อันนี้ชุดต่อไปเนาะจ้ะเราก็จะไอ้หลังจากไอ้เราให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนไปแล้วเนาะ เบิ่งสังเกตว่าดอกขาวเต็มอยู่นี่ก็บ่ได้แม่นว่าจะหยุดปุ๋ยหยุดพ่นฮอร์โมนแค่นี้เนาะจ้ะเราก็หลังจากนี้อีกจักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เนาะเราจะมาบำรุงไอ้ต้นไอ้ต้นที่มันเป็นดอกเนี่ย ที่มันเป็นหน่วยน้อยแล้วให้มันหน่วยใหญ่เนาะเราก็จะพ่นพวกไอ้อาหารเสริมให้มันเนาะให้มันยืดผลให้มันหน่วยใหญ่เนาะจ้ะสำหรับพริกเราจะได้มีผลผลิตดีๆสวยๆออกมาขายเนาะจ้ะสำหรับพริกอยู่นี่เนาะสะออดเนาะจ้ะนี่จ้าแต่เป็นพริกเจ็ดหลองสุดท้ายนี้เราจะปลูกที่หลังเนาะจ้ะมันก็ลึงเป็นหน่วยแดงเนาะอันนี้เป็นของชุดแรกเนาะยังเก็บแดงยังดกอยู่เนาะจ้ะสำหรับชุดแรกของพริกที่เราปลูกทีหลังเนาะห่างจากมองกลางนั้นอยู่ประมาณไอ้มองกลางนั้นเนาะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเราค่อยมาปลูกเจ็ดหลองนี้เนาะจ้ะนี่เจ็ดหลองนี้ก็มีทุกสายพันธุ์เอาสโลดเนาะจ้ะมีฮอดพริกเขือพร้อมเนาะจ้ะเบิ่งอันพริกเขือนี่นะเราปลูกก่อนตั้งแต่เดือนไอ้ อย่างหลังหลังเมษา มองนี้เราจะปลูกอยู่เดือนพฤษภาเนาะจ้ะแต่เราจะเตรียมดินตั้งแต่ต้นมีนาเลยเนาะจ้ะจะได้ไอ้ปลูกได้เลย ช่วงนั้นเราปลูกพันธุ์พันธุ์นี้ก่อนเนาะจ้ะแล้วทีนี้ ช่วงนั้นแมงวี่ขาวระบาดเนาะจ้ะถ้าต้นใดจะตายก็ปล่อยให้มันตายไปเนาะต้นใดเหลืองเราก็ถอนทิ่มเนาะจ้ะแล้วค่อยปลูกฮอตขึ้นมาใหม่เนาะแต่ก็ต้นใดที่มันยังอยู่มันก็ถือว่าดกอยู่เนาะจ้ะสำหรับพริกไอ้เขือเนาะอันนี้มันเป็นไวรัสเนาะจ้ะพริกเขือน่ะถึงจะเป็นไวรัสมันก็ยังดกอยู่ยังเป็นหน่วยงามไว้ให้อยู่เนาะจ้ะสำหรับพริกเขือเนาะแต่ว่าต้นที่บ่เป็นไวรัสก็สมบูรณ์แข็งแรงเนาะจ้ะแถวนี้นี่ถ้าจะเห็นแบบมีมะเพ็ดเขือปนก็หมายถึงว่าเมื่อก่อนเจ็ดร่องเนี่ยเราปลูกมะเพ็ดเขือตั้งแต่หลังสงกรานต์เนาะแต่ว่ามะเพ็ดเขือน่ะตายเหลือบ่กี่ต้นก็เลยเอาฮอตมาลงเนาะจ้ะมันก็เลยปนๆแบบนี้ฮอตเนี่ยเพราะว่าพริกเขือเพราะว่าพริกเขือนี่น่ะอายุของมันน่ะสี่เดือนค่อยได้เก็บเนาะจ้ะมันก็เลยเพิ่งได้เก็บเนาะมองที่มันปนอยู่แถวนี้เนาะเก็บคู่ๆกันไปกับพริกแดงชุดแรกเนาะแถวนี้เห็นออกขาวๆเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นไอ้มันเป็นมะเพ็ดเขือทั้งหมดเนาะจ้ะนี่ก็ถือว่ามีหลายต้นอยู่เนาะจ้ะมันเหลือจากฝน <laughs> เหลือจากหน้าฝนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยขาวๆค่อยไปนะถือว่าพริกเขือทั้งหมดเนาะนี่เฉพาะเจ็ดหลองแถวนี้แหละเนาะแล้วก็ปลูกไอ้พริกฮอตมาแซมเนาะบางมองก็ยังแตกยอดขาวๆขึ้นมาบางมองก็เก็บแดงอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าไอ้พริกเขือนี่หาดูแลยากเนาะจ้ะยิ่งปลูกไอ้หลังเมษานะช่วงนั้นอากาศร้อนแล้วก็พวกไอ้เขาเอิ้นว่าเพลี้ยไฟลงเนาะจ้ะมันก็เลยเหลือบ่กี่ต้นว่าจะถอนทิ่มก็เลยบ่ได้ถอนเนาะจ้ะแล้วเราแวะเบิ่งต้นที่เราหักไปครั้งก่อนเนาะคลิปก่อนเราจะหักต้นนี้เนาะจ้ะเบิ่งสังเกตว่านี่รอยหักมันเนาะรอยเก่ามันที่เราหักเนาะจ้ะนี่หลังจากที่เราหักแล้วมันก็แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาแบบนี้เนาะจ้ะนี่จะมีดอกแล้วเนาะจะสังเกตว่ามันมีดอกนี่เนาะตัวนี้ก็แตกขึ้นมาใหญ่แล้วจนว่าเป็นดอกบานแล้วเนาะจ้ะนี่นี่แหละถึงก็เรียกว่าอันพริกพันธุ์นี้นะมันจะอยู่ได้ฮอดสองสามปีเนาะถ้าหักแล้วก็แต่งกิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับว่าคิดเคอเนาะพริกกะเหรี่ยงนั่นเองเนาะนี่บ่ต้องห่วงว่ามันจะตายบ่ตายเนาะหักแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะ ถือว่ามันดกอยู่เนาะจ้ะ เบิ่งมันออกเนาะ อันนี้เราเก็บไปหลายรอบแล้ว เพราะว่ามัน เราปลูกตั้งแต่หลังเมษาเนาะจ้ะ เดือนหยัง พฤษภาเนาะ เบิ่ง แต่ว่าเราอะกล้าต้นพันธุ์มันตั้งแต่เดือนไอ้กุมภาเนาะจ้ะ กล้า กล้าพันธุ์มันได้สองเดือนแล้วเราค่อยไอ้เอามาปลูกเนาะ เนี่ยว่านึกว่าช่วงนั้นฝนจะตก แต่ฝนบ่ตกมันก็เลยไอ้เฮ็ดให้เพลี้ยไฟลงเนาะ ที่ว่าเหลือเนี่ยแปลว่าแข็งแรงเติบเนาะจ้ะ สำหรับพริกคือเฮาเนาะ เบิ่ง กะขนาดว่าเก็บไปหลายรอบ เบิ่งคักๆเนาะจ้ะ เบิ่งหน่วยมันเนาะ อันนี้น่ะเก็บไปเฉพาะต้นนี้น่ะ เก็บไปรอบก่อนนะโลกว่าเนาะจ้ะ แต่ละรอบแต่ละรอบนะสำหรับพริกเคือนะ โลกว่าโลกว่าเลยเนาะ ก็พอได้เล่มอยู่เนาะจ้ะ แถวนี้ก็มีบะหล่อมบะแหลม <laughs> มีบะหล่อมบะแหลมแต่กระดกเด้อเนาะ นี่ สังเกตว่าพริกเขือเนาะ หน่วยขาวๆ มันก็จะดกเบิ่งหน่วยมัน เนี่ย